เตอร์ครับเชิญครับ โอ้โหมีเกาะเป็นลิงเลยเหรอ อ่ะ คือ ถ้าเอาฟิว6ตัวลง
ตัวนี้ครับเราจะ test ACB ก่อน สมมุติว่าไฟหายไปเฟสหนึ่งอะครับ
อันนี้คือ S
เรา
อันนี้คือไป
ไฟ หาย
ไอ
ไปแล้วเฟส A เนี่ยมัน
ตัวนั้น
off แล้ว
ใช้อ๋อ
มัน off auto นะครับ
ครับ
นี่ก็คือที่เรารู้ว่า off ก็คือนี่ครับ
<laughs> สัญลักษณ์OFF อ๋อครับ off
ตอนนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะฮะ เรารอไฟมา สมมุติไฟมาครับ นี่ปุ๊บไฟมาละเฟส
อ่า
A มาปกติละ มันจะเราจะดูที่เขียวอะครับ
เดี๋ยวมันจะ on เอง เนี่ยเริ่มทำงานแล้ว delay กี่นะกี่วิอะ
ประมาณ5ครับ มันก็จะ on ปกติ เนี่ยครับ
เสียงวู้วู้วู้นี่คือ
มอเตอร์ได
มอเตอร์ได ที่บอกตัวละ700,000ใช่ไหมลดเหลือ
นั่นแหละครับ แล้วจะลองทั้ง3เฟสเลยไหมครับว่าไฟหาย
อ่า
หรือเอาแค่2เฟสก็ได้ครับเนี่ย
ก็ได้ สองเฟสอ่ะ
นี่ก็คือ นี่กับนี่
เฮ้ยตอนนี้
เนี่ยมันจะพยายาม5วินาทีตัดนะ
เฮ้ยไอ้ตัดแล้วดังปัง อ๋อตัวนี้เป็น delay T1 T1
ใช่ หน่วงตัวหน่วงมันจะหน่วงที่5วินาที
หน่วงหน่วง อ๋อตัวหน่วง
ครับ แล้วคราวนี้เอาไฟมาปกติ
เอา ไฟมาแล้วสมมติว่าไฟมาอ่ะ
เพราะว่า อย่างหนึ่งที่รู้ว่า phase protection ทำงานก็คือแดงตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับ ตัวแดงตัวนี้
คือมันเซนเซอร์เจอเฟสที่มาไม่ครบ
ใช่ตัวแดงตัวนั้น
สีเขียวหมายถึงว่ามันทำงานปกติอยู่
ปกติ ใช่เขียวสองเขียวอะครับ
ครับ
ผมจะ on แล้วนะ
อ๋อนะ ดันฟิวขึ้นไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3ประมาณ12 ถึง 13 วินาทีมันจะ on
อ๋อ ตอนที่มันเช็คเฟสหาย5วิ <coughs> แต่ว่าเวลาไฟมากลัวว่าไฟตกสับติด ใช่ไหม
ก็เลยจะ on ใช่
ก็เลยจะตั้งไว้ประมาณ 10
ก็ตั้งไว้ประมาณนี้ครับ
ครับ
ถ้ามันปกติเขียวสองเขียวนี่ฮะ phase protection แค่นี้ครับ
ตอนนี้ phase protection ทำได้ทำงานได้แล้ว ตัวนี้ ที่ <coughs> เป็นถ้าสมมุติว่าเราไม่สับใช้ตัวเนี้ย
No ครับ เพราะว่ามันคุมด้วย motor drive แล้วเรายุ่งกับตัวนี้ไม่ได้ละ เราอย่ามายุ่งครับ ถ้าเราจะให้มัน
นี่
off ตัวนี้ off ผมถึงบอกว่าเรากดตัวเนี้ยฮะหกตัว
ต้องเปิด ให้มันเช็คเฟสเองเงี้ยเหรอ off เหรอ
ไม่ หมายถึงเราจะให้ตัวนี้ off
เออ
หมายถึงตัวนี้ off
เออ
เราไป off อย่างนี้มันไม่ได้ไง
เออ
เพราะว่าเรามี motor drive ที่ ชั้นทิปอะไรอยู่ในนี้อะฮะ
เออแล้วทำไง
โยกตัวนี้ออกมา โยกตัวนี้ออกมาสามตัวนี้
ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นี่
ไม่เอาชัวร์
คือสามเฟสเลยคือเอาตัวไหนออกมา F 02 03 04
แต่ถ้าจำไม่ได้นะหกตัวเลยโยกออกมาเลยดึงออกมา ถ้าจำไม่ได้อะ
อืม
ชัวร์นะฮะไฟฟ้าเอาชัวร์ตัวนี้ก็จะ off
เออ
ครับตัวนี้ก็จะ off
เอาแล้วเวลา on ก็คือไปสับขึ้น
แล้วก็12วินาทีก็จะ on
อ่า
ครับ
อ๋อตัวนี้คือใช้การไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้า
คือตัวนี้ใช้อะไรไม่ได้แล้ว
ใช้ได้
ไม่ถึงว่าถ้าเรากดตรงนี้อะ
ไม่ได้ไงฮะไม่ได้ มันไม่ทำงานมันมี motor drive under เป็น auto
โดยมันใช้เช็คเฟสอย่างเดียว
ใช่
แล้วอันนี้ถ้าเราต่อ selector มาข้างนอก ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะมันไม่เหมาะต้น มันจะทำเป็น control รีโมทคอนโทรลใช่ป่ะ
เออ ไม่เหมาะ
ตัวนี้ผมไม่แนะนำอ่ะมันเป็น ACB อ่ะ
อืมไม่อาจจะที่มันง่ายกว่าที่จะไปดึงฟิวไงอาจจะเป็น selector แตกแตกแตกสามตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ modify ครับ
เออ ใช่ป่ะ
ครับครับ
อืม
ก็ประมาณเนี้ยแอม
ครับผม
IRTR I short circuit นี่ก็ปรับให้หมดแล้ว ตาม ตามหม้อแปลงที่ขนาด 500 kVA อะครับ
นี่ปรับไว้เท่าไหร่มามองไม่เห็นเลย
ก็เท่ากับตัวนู้นคือ.8นะครับก็ประมาณ800อะครับ
อ่าฮะ
800ของพิกัดแต่ตัวนี้1,000นะครับ
คูณพันเนี่ย
ตัวนี้1,000เป็น ACB 1,000ครับ
คูณพันอันนี้พันอันนี้คูณแล้ว IR เท่าไหร่วะเนี่ย 0.8อ่ะ
เดี๋ยวต้อง
มันไม่ได้คูณ1,600มันคูณพัน อันนี้ก็เป็น400ดิ
เดี๋ยวผมจำไม่ได้ มันไม่ได้บอกได้ว่า ACB ตัวนี้ลืมอ่ะ ไม่ไอ้พันนี้ไม่ใช่มันวนว่ะมองไป เดี๋ยวผมเช็คให้ว่าตัวนี้มันกี่แอมเฟรม
อืม
อ๋อ1,000ครับ IN 1,000ตัวนี้1,000
โอ้ขอขยาย
แล้วมันปรับมาที่ 0.8 เพื่อที่ 800 ไง
โอ้ ย IN พัน
ก็จะได้พิกัดที่ 500 kVA หม้อแปลงครับ
500เองคือ800เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้ปรับมาที่จุดแปดนี่
ใช่ครับก็คือเป็น800แอมทิป
คูณพันก็800
ครับครับครับ
อ่าฮะอันนี้แอมเปญเท่ากับพันใช่ไหมพัน
ใช่ครับแอมเฟรม1,000
ครับ โอเคเรียบร้อยครับ